ดาราสาวคนนี้เปิดปากหวั่นมาเฟียภัยมืด ถูกข่มนาน สาม ปีปม Forex ทรีดี จัดเป็นอีกหนึ่งสาวที่คนติดตามทันทีสำหรับอาย วราไพรินทร์ ธนวริศพร หรืออายสงครามนางงาม หลายคนเรียกนางฟ้า Forex ที่เป็นดาราสาวในกลุ่มผู้เสียหายคนเดียวที่ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองและผู้เสียหายอีกนับพันคน จนคนรอบข้างในทีมถูกภัยมืดมาเฟียพันล้านหมื่นล้านข่มขู่ตลอด สาม ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวยอมรับว่ามีความกังวลเหมือนกัน เพราะเป็นห่วงคนรอบข้างที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ยังไงก็ขอทำหน้าที่ทวงความยุติธรรมให้ถึงที่สุด ทีมและคนรอบตัวถูกข่มขู่มาโดยตลอดอยู่แล้ว ตั้งแต่ที่อาย พี่เคนโด ทนายณรงค์ และผู้เสียหายไปแจ้งความที่ ดี เอส ไอ บางคนก็โทรมาขอให้หยุด อย่างที่ทราบ มันมีผู้เสียหายเป็นหมื่นคน เงินหลายหมื่นล้าน คนที่เสียผลประโยชน์จากเงินจำนวนนี้กี่คนเป็นใครบ้าง ซึ่งโอกาสที่เขาจะโกรธแค้นเรามันมีโอกาสสูง เหมือนเราไปขัดผลประโยชน์เขา บางคนอาจถูกยึดทรัพย์ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่คนรอบตัวจะโดนข่มขู่ ตอนนี้ทุกคนนิ่ง มีอายออกมาเป็นกระบอกเสียง เพราะอายคือความหวังของผู้เสียหายไปแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนก็ไม่กลัวมีไฟ เพราะเชื่อว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้อยากทำร้ายใคร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมตอนนี้ คนรอบข้างก็เป็นห่วงเราเยอะค่ะ เพราะมันมีการยึดทรัพย์ และดาราหลายๆคนเป็นต้นสาย เป็นเหยื่อ แต่ทำยังไงได้ เราเดินหน้ามาถึงขั้นนี้แล้ว มันก็ต้องสู้กันต่อไป เพราะคดียังไม่ถึงจุดสิ้นสุด